เข้ามาได้ละ เรียบร้อย
โอเคแป๊บนึงกำลังเข้า Terraria
ตอนนี้เริ่มต้นเลย เตรียมของ
ตกปลา
<laughs> ไม่ ไปสู้บอสสิ เตรียมของสู้บอสทันใด คลิปที่แล้วนี่กินพื้นที่ไปเยอะมาก
เอ้ยมีเห็นนะวะซื้อขวดซื้อยาวิหนึ่งผมหน่อยดิ มันไม่พอมันมีแค่60 อันนะ ใคร รวยๆหน่อยก็ซื้อเลย
ด็อกเตอร์
อืม
hard mode ตัวไหนขายยาเวล2
ยาไว้หนึ่งพี่มันยังไม่มีมันต้องเข้า pre hard mode นี่เรายังเข้าอันนี้อยู่เลย
ยาเวลสองถ้าเราจะทำมันทำคุ้มไหมอ่ะ
ยาเลือดอ่ะ ยาเลือด
ถ้าเราจะทำกันเอง
มันทำมันก็คุ้มนะพี่แต่มันติดปัญหาที่ว่าเหตุอะไรวะที่มันเป็น
เอ๊ะเห็ดฟ้าเราจำได้ว่าเรามีกันเยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ประเด็นคือมันใช้ผมว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะอยู่เลยพอตัวเลยนะเพราะว่าเรามี
มันใช้สองใช่ไหมเห็ดฟ้าหรืออะไรนะจำไม่ได้ละ
ใช้สองพี่แต่เรามีแค่180กว่าทำได้แค่90ขวด แต่ว่า
วัตถุดิบมันแพง
ยาเราซื้อได้ยาเราซื้อได้ infinity อยู่แล้วเราก็ติดเกมยาไม่หนึ่งแม่งแทบจะแบบซื้อมาเต็มตัวยังไม่กระดิกตังค์เลยอะ
เอ๊ะพ่อค้าขายเหรอพ่อค้าขายเหรอ
พ่อค้า merchant ธรรมดา
ขายยาไปหนึ่งครับ แล้วก็นี่พี่ยา
เฮ้ย
damage ยากัน damage
มันบอกว่ายาเวล 2ใช่ไหม
เออ
แล้วยาเวล2ทำไมมีเส้นเดียว
ก็เส้นเดียวนั่นไงยาเวลสองคือยาเวลสอง
ก็ยาเวลแรกมันไม่มีเส้นไม่ใช่เหรอ
ยา แรกมันไม่มีเส้นแต่เราเรียกกันเองไง
แล้วเราควรเรียกว่ายาเวลแรกหรือเปล่าอันนี้หนึ่งเส้น
แต่ว่ายาเวลสามนี่มันมีกี่เส้นวะพี่สองเส้นไม่ใช่หรอ
ยาเวล 3มี3เส้น
อ่าฮะ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วยาเวลสองอยู่ไหนวะ
ยาเวล2ก็มี2เส้น ยาเวล1เนี่ยก็ควรมี1เส้น
เอาแล้วยาเวลศูนย์ เอ้ย
<laughs> ไม่มีเส้นนั่นยาเวล0นะ
พี่เพชรยาครบแล้วพี่
ไปละ ไปก่อนละ ไปทำที่สู้
แล้วพี่จะทำอันนี้ยังพี่ที่มันเป็นหัว
อ่าเดี๋ยวนะ
ยัง
คาบไอ้กองไฟแล้วก็คาบไอ้ตะเกียงไฟด้วยเลยไหมตะเกียงหัวใจอ่ะ
เอามา
ได้พี่เดี๋ยวผมคราฟให้เดี๋ยวผมคราฟให้ได้
โอเคโอเค
คราวแล้วโยนมาเลย
มันใช้อะไรอะเหล็ก
เดี๋ยวไปติดให้ จะมืดยัง
ไหนพี่เค้กอะ
ยังไม่มืดดีหว่า
ว้าว
ของ
เพิ่ง9 โมง
พี่ต้องดูนี่ไว้ว่าเกิดไอ้นี่มันเดินไปประจำที่เราเดี๋ยวมันก็มันคือมันพร้อมเลยพี่
10 โมงอยู่เลย
10 โมง 10 โมงเช้าเหรอ
อ่าไปตกปลาที่ทะเลรอนนะกันนะ
ใช่
ไปด้วยพี่เพชรแต่ที่ผม
มองดวงอาทิตย์ดิ ยัง10 โมงอยู่เลย แค่มันอยู่ในดินแดนม่วงมันเลยเหมือนจะมืด
เฮ้ยมีกอบบินด้วยตรงเนี้ย
ไปอยู่ด้วย ไปสร้างบ้าน โอ๊ย อันนี้อะไร แมงกุจี
สนุกที่ดีกับผมเลย
สะดุดที่เดียวกันหมด
เฮ้ยมาน้
ว่าสฟังมาน้ำแอมมาน้
จับได้ไหมอ่ะ งามมานี่
ได้ได้ได้
เอาไปขาย
ำว่าแล้วพี่ไอเข้าตีด้วยพี่
เออเขาตีเขาตีเขาตี
นี่ไงมันยืนมองผมอยู่เนี่ยเห็นปะ
ไหน
เนี่ย อ้าว ไม่เห็นหรอ
มาน้ำเหรอ
ใช่
จับแม่งไปขาย
ทุกคนมีคนทำลายสัตว์โลก
แต่โลมาเราไม่เจอโลมากันเลยอ่ะ
เออใช่ไม่เจอโลมาพี่
ตูมาพยายามจับทำไมจับไม่ได้
เออจะว่าแบบพี่
เจอแต่โลมาทะเลไม่เคยเจอโลมาเลยนะเจอไม่เจอเต่าก็มาน้ำอ่ะ
เต่าก็จับไม่ได้
จะเต่าเราฆ่าได้
อืม
มาน้ำแล้วก็ฆ่ามันได้ฆ่าได้ทุกอย่าง
เราเข้าพีฮาร์หมดวันแรกเราได้ปีกกันเลยแต่เราต้องมีแพลตินัมอย่างน้อยหนึ่งอัน <laughs> ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวฟาร์มกันก่อนนะครับ พวกพี่มีเท่าไหร่กันล่ะพวกพี่อะ
เอาไปลงกับกอบลินอ่ะไอ้กอบลินหัวล่นตัวนั่นอ่ะ
<laughs>
กูไม่ให้มันหมดแล้วอ่ะ
ตอนนี้
เหลือโกเดียวเนี่ย ในตัวเนี่ย
ไม่ในพีด้วยนะ
มา
ในพีกยังไม่รู้
หนึ่งแพลตินัม
ไม่ได้หยิบมา
อะไร ไม่กี่กับอีก20ทอง
ฮะ หนึ่งแพลตินัมกับ20ทองพี่เพชรรวยจังวะพี่เพชรรวยจังวะเงียบๆแต่ฟาดเรียบเลยเนี่ย
อืม ฟาร์มจากไหนไม่รู้
<laughs> น่าจะฟาร์มจากไอ้นั่นเนี่ยลงดัน
ตกปลาไหมปลาให้ตกก็โต
ใช่ตกปลาไม่ได้เงินเยอะตกปลามันช่วงต้นเกมมันได้เงิน
เอาปลาขาย
ปลาขายได้ราคาดีมากเลยปลาที่เราไม่ได้ใช้กันนะปลาที่ทำกับข้าวหาง่าย
เยอะมาก
อืม
มันยังเรียกไม่ได้อะมัน
รอรอรอ ยังไม่มืดซินพระอาทิตย์ยังไม่ตก
ต่อยเหรอ
ขึ้นไปด้านบนเนี่ยยังอยู่ขอบจอ
มันยังเพิ่ง มันตีหนึ่งแล้วนะไอ้หนึ่งตีหนึ่งหนึ่งทุ่มแล้วพี่
ประเด็นคือตอนนี้แหลกมากเลยเราเห็นอะไรวะไปว่ามาได้ด้วย
อืมคิดมาแล้ว
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเอ้ยมันมานะทุกคนพร้อมนะ
อ่ะพร้อม
กินยานะทุกคน
เพชรพร้อมไหม
กินยาเลยไหม
พร้อมนะ
พร้อมไหม
กินแล้ว
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โจ๊ะมาแล้ว
damage กูร้อยอีกแล้ว damage อีกแล้วแล้วก็ล็อกกูด้วยล็อกกูด้วย
พี่เล็งมือพี่ยิงมือมันอยู่
ผมตีหัวเลยละกันกูไม่สนใจมึงแล้วตีหัวเลยละกัน อุ้ยอุ้ยโดนคำสาปโดนคำสาปติด debuff มานะ
อยู่ไหนนะใครลากไปไหนนะหายไปไหนวะ
เอ้ามันหายอะ
เอ้า
ฮะ what the fuck
เอาหายเฉย
เอ้าเฮ้ยบอส
เรา ก็อยู่กันตรงนี้กันหมดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่มีใครตายนี่ หรือว่าจะอีเวนต์เหรอ มันหายเพราะอีเวนต์เหรอหรืออะไร
หรือว่าเป็นเพราะป่าม่วงวะพี่
เป็นว่าอีเวนต์เกิดไม่ใช่เหรอ
เพราะมันเป็นดินแดนที่ บอสอีกตัวนึงอยู่อะ
โอ้โห
คิดเหมือนกันปะ
เพราะป่าม่วงเหรอ
ก็เห็นแล้วผมบอกแล้วให้ไปลากหรือว่าเราจะต้องไปสู้อีกฝั่งนึงเนาะ ใช่ปะ
ตายห่าตายโหง
เพราะป่าม่วงแล้วแม่ง
แล้วแม่งป่าม่วงหน้าถ้ำแล้วเพราะป่าม่วงถ้ามันเพราะป่าม่วงจริงๆก็คือเป็นการ generate แบบที่หอยหลอดมาก
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้อง เรียนได้ที่เตรียมยามาให้สองเซตเนี่ย
เนี่ย
บอกเนี่ยตอนเนี่ยคือตอนแรกผมฆ่า
ปราสาทอยู่นี่ ป่าม่วงอยู่นี่
คือตอนแรกผมยืนตรงนี้เว้ยแล้วผมก็เดินมาอย่างนี้สักพักเด็กมันก็หายไปเลย
เอ้า แล้วไม่ใช่ฝั่งนี้เป็นทะเลทราย
เออเราต้องไปสร้างโลกใหม่ไหมอะ
เฮ้ยไม่ได้พี่
<laughs> ฝั่งนี้เป็นทะเลทรายไม่ใช่เหรอ
ไอ้ทะเลทรายมันไม่มีบอสที่แบบโดยเฉพาะนี่ทะเลทรายมันมีแค่อีเวนต์ส่วนใหญ่แล้วอะมันน่าจะได้แหละ หรือว่าเราต้องสู้แค่ตรงนี้วะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> แล้วแบบ
ตายนะตาย อืม ได้
สู้แบบจำพื้นที่ลำบากมากเลยนะน่ะ
ใช่เราก็น่าจะหลบแค่ตรงเนี้ย
เป็นพื้นที่การต่อสู้ที่แคบมาก
เพราะฉะนั้นก็ทุกคนกลับบ้านไปหรือว่าเราจะรอตรงนี้อีกคืนนึง
ๆ กลับบ้านไปทำอะไรก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ สร้างที่สู้เพิ่ม
โอเคงั้นผมไปตกปลาเอ้ยผมไปทำยาเพิ่มดีกว่าเผื่อมันไม่พอ ประมาณ2 ทุ่มอะพี่มันมาตอน เอาพอมันถึงทุ่มครึ่งดีกว่าไปทุกคนพร้อมละ ไปตีบัฟให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวไงสปอนได้หรอก
หนึ่ง สอง พร้อม
อัดคลิปยัง
ยากินละ
อัดคลิปยัง
อัดนานละ
โอเคครับผมงั้นก็1 2 3
โจะวิ่งมาทางนี้ อย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเอาติดปีกกูหักเอาบินไม่ขึ้นตัวอะไรวะโดนดีบัฟ ปีกไม่ขึ้น
พี่เล็งมือ
โอเคเดี๋ยวนะมันเอามือไล่ตบเราแล้ว
ผมเล็งหัวแล้วกันพอ damage
พี่เล็ง พี่เล็งมือ
เฮ้ยไม่เล็งหัวแล้วกูยิงหัวกูแล้วกัน เคลียร์แล้วพี่เพชรแล้วพี่เพชรได้
เพชรเพชร
เออ โอเคเราตายลาก่อนทุกคน
ไม่ตายพี่
ยื้อชีวิตไว้เพชรไม่
เอา โดนกระโหลกต่อยตายไปแล้ว
เรารับ damage ทุกอย่างหมดแล้วแล้วเราก็ตาย
อ่ะเล็งพี่ อ่ะเล็งพี่
พี่อาอย่าตายนะพี่ผมสู้คนเดียวยาก
แอก
เอาชิบหายติดแล้ว นี่คาตาแบกแล้วเหรอ
แบกเลยครับ25 วิ
อ๋อตู้สนุกไม่แต่ตู้สนุกจะบอกอะไรอุ้ยติดกี้200เฮ้ย120
พี่เกิดแล้ว เอาเพชร เพชรไม่ได้ save เหรอ เพชรไปเกิดไหนนะ
เกิดบ้านแน่เลย
เอฟแล้วนะ
เฮ้ย พี่ต้องนอนพี่ต้องคลิกหัวเตียงแต่ตอนนี้ล็อกผมมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ต้อง พี่ต้อง เอ๊ะเพชรต้องคลิกล่างเตียงอะไม่ใช่หัวเตียง คลิกหัวเตียงจะเป็นนอน
แต่ที่รู้ๆว่าเอ้ยผมขอโทษลาผิดตัวไอ้ลาผิดฟัง จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
ค่อยๆ อย่าลากไปผิดฝั่ง เรียกแค่นี้แล้วลากไปผิดฝั่งแล้วมันบินหนีรู้เรื่อง
เรา ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาชิบหายกูโดนมันตัวนอกหัวตาย
เฮ้ย พี่โดนเล็ง พี่โดนเล็ง พี่โดนเล็งพี่โดด
พี่อย่าไปตรงนู้นพี่อย่าไปตรงนู้นเยอะมัน
โอเค เรียบร้อย
โอเคมาแล้ว
พี่ได้หนึ่งถุง
ผมได้1 ถุง
เพชรอ่ะ
ถุงนึงเหมือนกัน
โอเค ทุกคนหนึ่งถุงงั้นเปิด โจ๊ะมา อะไรวะเนี่ย ที่ขว้างกระดูก
กับถุงมือผมได้ถุงมือเลยเอ้ยผมได้สมุดด้วย
แป๊บนึงนะขอยังไม่ดูดเข้าตัว
เอ้ยของไม่เข้าตัวเอ้ยพี่ไอ้เดี๋ยว
โอเคดูดแล้ว ที่คว้างกระดูกกับ
ของไม่เข้าตัว อะไร
กระโดดหนึ่งที
อะไร
ถ้าของไม่เข้าอ่ะกระโดดหนึ่งที
เอ๊ะของไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เอ้ยของไม่มีเลยเอ๊ะไม่มีของเข้าตัวเลย
เนี่ยที่ฮุกแต่มันฮุกได้แค่สองอันเองอ่ะ
เอ๊ะ ของไม่อ๋อเห็นละอยู่ข้างล่างนี่มา เอ๊ะทำไมของมันมาตกไม่อัน
มันมีอะไร
เฮ้ย สมุดกระดูก
มันมีของดีจากบอสตัวนี้มีอะไรบ้างนะ
สมุดผมเออใช่สมุด มันทำอะไรได้ของ
มีถุงมือขว้าง ถุงมือขว้างอันนี้เป็น
กำลัง
range damage โอเค เอาใช้แทนปืนเหรอ
ทำเบี้ยของโคตรการไปลงเหมือนดีกว่าช่างก็ของมันบอสมันก็จ่อยอยู่แล้ว
ไป ได้เวลาลงเหมือง
อันนี้แหละของจริงทุกคน <laughs> อันนี้แหละของจริง
ลงเหมืองอะของดี
เอ้ยเราเจอ mechanic แล้ว
กดช่วยเลย
โอเคโอเคได้อยู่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 ใครสักคนไปขุดไอ้นี่หน่อย
เออเดี๋ยวขุดให้
เฮ้ยมียาทำไอ้นั่นอ๋อเฮ้ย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 
อ่ะขุดหนามออกให้ละ
เฮ้ยมีอันนั้นด้วย
ไอ้นักเวทเวร
เดี๋ยวเก็บเอง สมุด อ้าวใครเก็บไปละ
เอาอยู่ที่ตัวผมอะ
เก็บเลยก็ได้อ่ะพี่เปิดหีบนี้ได้เงียบได้อะไรเอ่ยได้คาถาเวทซีนมาเอา
แต่มันมีข้างล่างอะทางข้างล่างโอ้
อะไร
กับดักคือผมผ่านกับดักมา <laughs> เดี๋ยวพี่เห็นอะไรนั่นไหม
โอ้โห
ผมกินยาดีเฟนส์กับยาเกาะก่อน รู้สึกชีวิตตอนนี้
เอาไหมนะเพชร
หลุด
เพชรไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย ข้างล่างมีคนข้างล่างมีสับตาย
มีคนนะหลอนเลย ข้างล่างมีคนนี่หลอนกว่ามีผีอีก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มัน
โดนใบ ซินพี่โดนใบ
พี่ผมกำลังช่วยพี่
ซิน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 
อยู่ข้างๆผมอยู่ข้างๆพี่จะเรียกทำไม
ซิน ซินพี่โดนใบ
ผมเชื่อตีอยู่ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยข้าง
จะหายใบโอ้ใบโคตรนานเลย
อุ้ยพี่ก่อนที่จะไปผมนี่จะตกตายนะไม่มีนะ กระเด็นไปนู่นกระเด็นไปนี่เล่นเล่นเป็นลูกข่าง ที่ต้องเล่นโยโย่
เฮ้ยเฮ้ยได้นาฬิกาฟ้า
เอ้ยผม
artifact นาฬิกาฟ้า
อันนายฟ้าเป็นยังไงพี่
เนี่ยตีนพี่เนี่ยมาดู
อ๋ออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีมากดีแบบดีโคตรๆแล้วผมอยากได้มากมันเอาไปทำอะไรวะ
เอา
จำไม่ได้ละลืมเลยพี่
ดีมากๆดีโคตรๆอยากได้มากใช้ทำอะไรวะ ซีนมาเร็ว
พี่ผมติดอ่ะพี่ทะลุไปได้ไงวะเนี่ยพี่ขุดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงสิ
เนี่ยผมต้องนั่งขุดเองนะ พี่
เนี่ยพี่โคตรเลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราอยู่เซิร์ฟด้วยกันด้วยพี่
เราอยู่เซิร์ฟเดียวกันเหรอ โอ้โหว่าโดนอะไร
พี่ผมไม่ได้ช่วยพี่นะผมมาเคลียร์เวทข้างบนอยู่
พี่โดนพิษ
อ๋อเป็นหนึ่งพี่ผมโดนลูกตุ้มจะตายแล้วเนี่ยลูกตุ้ม
โอ้โหมึงบอกจะตายดูเลือดมึงด้วย
<laughs> พี่ลูกตุ้มกระแทกผมอะผม
ซีนลาก่อน
พี่ตายเหรอ
9 วิ 7 6เลือดกูลดไวกว่า เลือดกูลดไวกว่า
ถึงเวลาแล้วสินะ
ไปเลยลุยเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเลยพี่มียาวาร์ปกลับบ้านเอ้ย มันมียาวาร์ปไปหาเพื่อนนี่ กลับมาก่อนเอาของเก็บแล้วกลับมา
แน่นอน
รับชะตากรรมกับผมก่อนพี่มีคนเดียวที่มียาทองเอ้ยกุญแจทอง
อ่ะ กุญแจพี่ใช้ไปหมดละ จริงด้วยก่อนจะทำอะไรปักนี่ก่อนเลย กะโหลกทอง เราสู้ไปแล้วอีกหนึ่งบอสชิวๆ ชิวๆบอสแต่ชิวด้านล่างอะไม่ชิว
ตึงมืออยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่ะ double click ถ้ามี Shadow Key เราจะเสีย Shadow Key ไหมไม่เสียเนาะ โอเคไม่เสีย ได้ธนูไฟ มาละประเดิมอันแรก ซีนเห็นไหม
อย่าพี่ เอาได้เฉยเลย <gasps> damage 22มาทำยี่อะไรเนี่ยคุณเวทำนิ้ว
คาถาไฟ
เฮ้ยอันนี้ไอ้จะเปลี่ยนอันนี้มาเอามาเอามาคอมมอมเลยเดเมจ
โอ้ artifact อมตะชั่วคราว ธนูไฟอีกละ ลูกตุ้ม artifact แล้วก็ลูกตุ้ม คาถาได้น้อย ได้ลูกตุ้มมาเยอะ
หาย
ลูกตุ้มตะวันอะ อ่ะปิดคลิปปิดคลิปรวมกันแค่2คนเนี่ยหายไปแล้วคนหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ก่อน ที่เรา ตอนแรกเรากะจะไปสู้บอสกำแพงด้วยแต่ตอนนี้คนเราหายไปคนหนึ่งเพชรหายไปไหนไม่รู้ด้วยไม่ตอบ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาบอสกำแพงลวดไปคริสตันคริสตันก็ขี้เกียจด้วยคริสตันได้ข่าวว่าถ้ายังไม่ hard mode มันจะอันนี้ใช่ไหม
ตบของไม่เลย
มันจะไม่ rare ของ drop ไม่ rare ก็เลยไม่สู้เลยละกันไปสู้ตอน hard mode ไปสู้หลังสู้บอสกำแพง
เป็นอีเวนต์ครับ
แค่อีเวนต์ เอาของ เดี๋ยวจบอันนี้ก็จะเล่นนอกรอบกันอะให้พร้อมสู้บอสกำแพงแล้วก็ไป เข้า hard mode ไปดูของ hard mode กัน เอาคลิปนี้มีแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า bye ครับ